สาวชุดแดงมีการตั้งวงดื่มกินกินเหล้าอย่างเมามันนี่นะฮะอ่ะส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านนะฮะแถมยังมีการเดินตรงปรีเข้าไปทำร้ายร่างกาย
อืม
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับจนพนักงานส่งอาหารเนี่ยต้องเข้ามาห้ามฮะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่
นี่
ว้าย
โอ้ยเคลี้ยงแก้ว
โอ้โฮ
เคลี้ยงแล้วจ้ะ
ด้วย
เออ
โอ้เจ๋ง
ค่ะ
นะฮะอ่ะนี่คือภาพจากวงจรปิดนะฮะมีการจับภาพนาทีที่ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงสาวชุดแดงร่างท้วมนะฮะลุกออกมาจากวงเล่าก่อนมีการปาแก้วลงไป แบบนี้ เดินเข้าไปชี้หน้าสาวคู่กรณีที่ยืนรับของกับพนักงานส่งอาหารแถมยังมีการตรงเข้าไปกระชากผม อ่ะกำลังกระชากนะฮะ นี่นะฮะ
เนี่ยทะเลาะกันอยู่ทะเลาะกัน
นี่
ค่ะ
พอกระชากปุ๊บพี่แกร็บเขาก็เลยเข้ามาห้ามไง
อา
จนกระทั่งผู้หญิงชุดแดงคนนี้อ่ะเขาก็ยอมนะครับ
ค่ะ
ยังดีที่ใส่แมสนะฮะ
นี่ไงเนี่ยอา เนี่ยบอกว่าห้ามอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
นี่ เขาไหว้ด้วยอุ๊ยพี่แกร็บน่ารักอ่ะ
เออ
ไหว้แทนด้วยอ่ะ
ค่ะ
นะฮะคลิปนี้นะคนที่โพสต์แล้วก็เล่าเรื่องราวนะฮะมีพี่แกร็บเนี่ยมาส่งของให้แฟนเจ้าของคลิปแต่ว่าไม่รู้จักบ้านก็เลยแวะไปถามคนในวงเล่าแต่ได้รับคำตอบที่ไม่ค่อยสุภาพกลับมาพอเจ้าของคลิปเนี่ยทราบเรื่องก็เลยเดินเข้าไปต่อว่าคนในวงเล่าประมาณว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรอเรียกคนอื่นว่าอีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนในวงเล่าไม่พอใจกล่าวหาว่าเจ้าของคลิปเนี่ยด่าบุปการีก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็เกิดเหตุตามที่คลิปเนี่ยถูกแชร์อ๋อมันมีก่อนหน้านี้มันมีการ
มีเหตุการณ์
อ
เข้าไปก่อนื
ก่อนหน้านี้มีการไปถามบ้านกันมีการเรียกอีกันเกิดขึ้น
ม ค่ะ อืม
เวลาต่อมานะครับนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ครับเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นภายในชุมชนราชสุพนิมิตรจังหวัดสมุทรปราการนะครับไปคุยกับเจ้าของคลิปเลยดีกว่าเธอบอกว่าเคยมีเรื่องกับกลุ่มคู่กรณีเนี่ยมาก่อนแล้วเพราะว่าไม่พอใจชอบตั้งวงกินเหล้าแล้วก็ส่งเสียงดังถูกอีกฝ่ายเรียกอีก็เลยไม่พอใจตรงเข้าไปต่อว่าแล้วถามกลับว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรอจึงเกิดเหตุการณ์ตามคลิปที่นำมาแชร์เนี่ยครับ
อืม
เราก็แบบ เฮ้ยมันแรงป่าวะแบบ ทำอย่างนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรออย่างเงี้ยเราเกิดความสงสัยว่า ทำไมถึงมาเรียกคนอื่นแบบนี้ทำไมถึงมาทำอย่างนี้อยู่ได้แบบ คือตัวเองแค่นั่งกินเหล้าอย่างเงี้ยมันก็ผิดอยู่แล้วอะคือในเวลาแบบเนี้ยทุกคนใส่แมสหรืออะไรเงี้ย เราก็แบบเราก็ไม่ได้อะไรไม่ได้แจ้งตำรวจไม่ได้อะไร
จากนั้นครับผู้สื่อข่าวโทรศัพท์มาสัมภาษณ์สาวร่างท้วมชุดแดงคนนั้นเธอบอกว่าเจ้าของคลิปไม่ได้นำเหตุการณ์ตั้งแต่แรกมาแชร์นี่ทำให้คนอื่นน่ะเข้าใจผิดเห็นว่าตนเป็นฝ่ายผิดนะตนเองถูกด่าจึงถามกลับไปว่าอีกฝ่ายเป็นใครทำไมถึงจะเรียกอีไม่ได้พอถูกด่าบุพการีกลับมาก็เลยเป็นเหตุตามคลิปเนี่ยครับ
ใช่ค่ะพอหนูเฟี้ยงแก้วเสร็จมันนะคะตัวมันเองอ่ะมันไม่เลิกด่าพี่มันยังด่าอยู่หนูก็เลยเดินไปพอหนูเดินไปก็ต้องมีเสียงที่หนูกับมันคุยกันเลยพี่หนูจะปัญญาอ่อนขนาดที่ว่าอยู่ดีปาแก้วแล้วไปตบเขาไปกระชากหัวเขาเหรอพี่
ด้วยป่ะ
เนี่ยครับ สาวชุดแดงคนนี้เขาก็ยืนยันบอกว่าปกติเธอเป็นคนมีมารยาทนะแต่วันเกิดเหตุทนไม่ไหวถูกด่าบุพการี ต้นเหตุจากคำว่าอ๋อบ้านอีนี่ไง
ก็เลยโมโห
ใช่คนเรื่องคือแกร็บเนี่ย มาส่งอาหารหาบ้านไม่เจอก็เลยไปถามคนที่วงเล่าเพราะนั่งอยู่ริมถนนว่าบ้านหลังนี้อยู่ไหนหนึ่งในวงเล่าพูดขึ้นมาว่าอ๋อบ้านอีจุด
ไง
เจ้าของบ้านเนี่ยออกมาได้ยินพอดีก็เลยเดินปรี่เข้าไปถามว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยไงมันเรียกคนอื่นว่าอี ทันใดนั้นแหละก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามนี้เกิดขึ้น
ก็คือ
ต้นเหตุจากคำว่าอีนั่นแหละ
พูดจาไม่เข้าหูกัน ก็เลยเป็นต้นเหตุ
แต่ถ้าเราอ่ะคนไม่ใช่เพื่อนกันเรามาเรียกเราอีอ่ะเราก็งงนะ ไหมอ่ะ
ก็งงถ้าเป็นเราเราก็งงถ้าไม่สนิทกันอ่ะแล้วคือประเด็นคือกินเหล้าตั้งวงเหล้าเสียงดัง
ฉันว่าก็มีเรื่องนี้อยู่ในใจอยู่แล้ว
แล้วก็เสียงดังแล้วมันจะมาเรียกอีอีกมันก็เลยมีความแบบหงุดหงิดขึ้นมาคูณ3อ่ะคูณ10อะไรอย่างเงี้ย
การมาตั้งวงกินเหล้าหน้าบ้านแบบเนี้ย มันได้ใช่ไหม
ก็นั่น
ที่สาธารณะอ่ะมันได้ใช่ไหม
แต่จริงๆอ่ะดูจากภาพอ่ะดูจากภาพอ่ะเขาตั้งบนถนนเลยนะ
และ
ไม่ได้ในบ้านนะ
7 ถึง 8 คนเลยนะ
ใช่
6-7 คนนะต่ำๆอ่ะ
คือถ้าตั้งวงแล้วอยู่ในบ้านเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ว่าเขาไม่ได้เนาะแต่อันนี้คือหน้าบ้านมันคือทางสาธารณะนะอ่ะเพราะถ้าพูดถึงอ่ะ
และณตอนนี้การรวมกลุ่มกันเกิน2คนก็ผิดกฎหมายแล้วนะ
เนี่ย
ถูกไหมแม่
เนี่ย
ก็เลยอยากรู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้น
คือตอนนี้มันคลายล็อกดาวน์จนเราไม่รู้แล้วแหละว่ากี่คน
แต่สรุปทั้งหมดทั้งมวลนะเรื่องนี้นะ พี่แก๊ปเลิศ
พี่แก๊ป
ไม่ใช่เรื่องตัวเองเลยแต่พี่แก๊ปอุ้ยผมขอโทษพี่อย่านะคือทุกอย่างดูไกล่เกลี่ย
จริง
เรื่องเบาลงได้พอพี่แก๊ปนะเอาปกมือพี่แก๊ปจ้ะ
จริงอารมณ์เย็น
พี่แก๊ปทนลดทนลด
พี่แก๊ปอารมณ์เย็นมากๆ
ทนลด จริงเนี้ย
แบบขอร้องครับอย่า
ห้ามระ ดันอีกฝ่ายเข้าบ้านอีกฝ่ายไปคือเนี่ย
คือเราว่าอะไรรู้ป่ะพี่แก๊ปคงรู้สึกว่านึกในใจ กูไม่น่าไปถาม
กูเป็นต้นเหตุเหรอ
แต่ว่าเขาก็เคลียร์ให้
ไม่แต่เขาเคลียร์ให้น่ารักน่ารักชื่นชมเลยครับ
แฉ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 ข่าวเช้า
The One Enterprise
นี่พวกเรากำลังจะเข้าตลาดหุ้น
ธุรกิจบันเทิงของมหาชน
Content Creator ระดับแนวหน้าที่ผนึกกำลังรวมกัน
ครอบคลุมธุรกิจสื่อและความบันเทิงแบบครบวงจร
วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเชิญคุณร่วมเดินทางไปกับเรา
ก้าวไปด้วยกันนะครับ
The One Enterprise จำกัดมหาชน พร้อมให้คุณมาร่วมเติบโตไปกับเรา
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.